สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรนะท่านผู้ชมและก็โจฮักนะสารคาม ป๋าจุย อยู่ไหนเอ่ย อ่าป๋าจุยทางด้านโน้นนะครับแต่วันนี้อันนั้นนั้นก็อีกช่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับสมุนไพรท่านผู้ชมเราก็ บางครั้งบางตอนเราก็จะคุยกันเป็นเป็นสองคนนะครับในการจัดรายการแต่วันนี้นะครับสำหรับรู้ไว้ใช่ว่านะครับตอนที่สี่สิบเก้าเนี่ย เป็นอะไรที่เราจะเอามาแก้พิษล้างพิษด้วยกัน ท่านผู้ชมทราบไหมว่าสมุนไพรที่ผมจะมาให้ความรู้เป็นเบื้องต้นสำหรับวันนี้ก็คือกลิ้งกลางดงนะครับเมื่อวานนี้กลิ้งกลางดงเนี่ยผมก็จะพูดเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังเอาไปทำพระเครื่องนะครับและก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาเอาพิษแก้พิษกัน หลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าการที่จะเอาหัวของกลิ้งกลางดงเนี่ยนะครับมากัดสดๆเลยท่านผู้ชมแล้วคิดว่า ในการเอาไปใช้เนี่ยก็คือกัดแล้วกินแล้วหนังเหนียวแต่ท่านหาทราบหรือไม่ว่านะครับ ผมก็จะทำให้ท่านผู้ชมนะครับได้เห็นใบของเขาก่อนนะครับวันนี้วันนี้ใบใบสวยงามนะครับสำหรับที่อยู่ตรงหน้านะครับผม เอาละนะครับเราก็จะมาพูดถึงหัวดีกว่า เมื่อวานนี้นะครับหัวของเขาเนี่ยอ่ะ เนี่ยนะครับหัวของกลิ้งกลางดง นะครับกลิ้งกลางดงเนี่ย อ่าเวลาอยู่เหนือดินนะครับเหนือดินแล้วมันก็จะออกเถาเนี่ย หัวเนี่ยก็จะเริ่มเหี่ยวถ้าเราไม่ได้ฝังนะครับถ้าเราเอาวางไว้เฉยๆแต่ถ้าฝังเนี่ยเขาจะหัวใหญ่มากและก็ผิวขรุขระนะครับแต่ถ้าอยู่บนดินเนี่ยผิวไม่ได้ขรุขระมากมายท่านผู้ชมเรียบๆคือเขาหาอาหารยังไม่ได้เนี่ยก็ยังมีรากอยู่ เรามาพูดกันถึงก่อนว่าพิษเนี่ย ถ้าคนที่กินเข้าไปกัดสดๆเลยนะครับกัดสดๆเลยคิดว่าจะหนังเหนียวประมาณนั้นนะท่านผู้ชมเป็นอะไรที่เข้าใจผิดมากสำหรับพิษวันนี้นะครับสำหรับกิ้งกลางดงถ้าเรากัดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีอาการชาที่ปากนะครับเพราะว่ามันมียางมีเหนียวนะครับมีฤทธิ์ของพิษอยู่นะครับพิษวิทยาของอ่ากลิ้งกลางดงอยู่และนะครับ ก็ทำให้ฟันของท่านน่ะหลุดได้แล้วก็เหงือกอักเสบด้วยโอ้เป็นอะไรที่มากมาย ลิ้นคันอีกต่างหากท่านผู้ชมแล้วก็ฟันของท่านเนี่ยเนี่ย ก็จะหลุด อันนี้คือการท่านที่กินดิบๆเขาเรียกว่าในการกินผิดแต่ถ้าท่านกัดแล้วนะครับกัดใหม่ๆผมก็จะมีนะครับสมุนไพร นะครับเอาเอาอีกหัวหนึ่งแล้วกันท่านผู้ชม อันนี้หัวนี้โดนปาดเมื่อวานนี้นะครับ อ่าเมื่อวานนี้เห็นผิวแล้วท่านผู้ชมถ้ากดติดตามช่องลุงโจสมุนไพรเนี่ยก็จะเห็นผิวของสมุนไพรชนิดนี้นะครับในการที่เราได้เรียนรู้กัน ท่านผู้ชมทราบไหมว่าเมื่อกัดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ลิ้นนะครับคันและก็ชา เพราะฉะนั้นนะครับจะทำให้ฟันของท่านเนี่ยหลุดนะครับหลุดเลยนะครับหลุดเลยนี่ไม่ใช่ได้หลุดทันทีทันใดท่านผู้ชมแต่ก็อาจจะใช้เวลาหนึ่งอาจจะฟันโยกฟันคลอนเพราะฉะนั้นสมุนไพรในการแก้พิษขับพิษถอนพิษ ของสมุนไพรชนิดนี้วันนี้ผมจะเอารางจืดในการต้มดื่มทานในการถอนพิษของกลิ้งกลางดงหรือเถ้าหนังหยาบอย่าเข้าใจผิดว่ากินกัดอย่างนี้แล้วก็ไปตีรันฟันแทงนะครับอ๋อสร้างอิทธิฤทธิ์มากมายเข้าใจผิดนะท่านผู้ชมนี่แหละนะครับ สมุนไพรกลิ้งกลางดงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับอีกฟากหนึ่งเนี่ยนะครับอยู่ใกล้ๆกันในท่านผู้ชมว่า หลังจากที่ท่านกัดแล้วเนี่ยกัดแล้วเคี้ยวเนี่ยคิดว่าจะกินแล้วหนังเหนียวเนี่ยเถ้าหนังหยาบเนี่ยหรือกลิ้งกลางดงเนี่ยที่เข้าใจผิดกันเนี่ยนะครับวิธีการทำวิธีการนำไปใช้นี่แหละเป็นการที่ผิดผมก็เลยจะเอาพิษแก้พิษก็คือเราจะใช้รางจืดในการถอนพิษนะท่านผู้ชมคือถ้าท่านกัดวันนี้ล่ะอย่าปล่อยไว้นานนะครับไม่งั้นฟันท่านจะโยกหรือแม้แต่เหงือกบวมเหงือกอักเสบลิ้นชาลิ้นคันนะครับ ฟันหายเป็นแถบเลยท่านผู้ชมเอาละนะครับเรามาใช้สมุนไพรแก้พิษถอนพิษเราจะใช้สมุนไพรราชาแห่งการถอนพิษ พิษพืชต้องเอาพิษพืชแก้เหมือนกัน นี่แหละนะครับ ราชาแห่งการถอนพิษรางจืดติดตามชมเลยครับ เอาท่านผู้ชมเราก็มาดูสักหน่อยหนึ่งนะครับเกี่ยวกับมุม ใบกิ้งกลางดงนะครับอันนี้ก็คือหัวอย่างที่โจปาดไว้เมื่อวานนี้นะครับลุงโจปาดไว้เมื่อวานนี้อันนี้ก็ใบของเขานะครับ พวกนี้จะเป็นพวกไม้หัวแล้วก็เป็นเถาขึ้นมานะครับเรามาดูเถาของนะครับติ้งกลางดงนะครับหรือเถ้าหนังหยาบแล้วกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เอาละนะครับเราก็จะมาดูเถานะครับอันนี้ก็คือใบอ่อนๆอยู่ท่านผู้ชมมันก็จะมีเถาลักษณะอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวโจก็จะมาอธิบายว่าเถากับก้านใบเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรได้บ้างแต่สำหรับเคสวันนี้ก็คือนะครับพิษแก้พิษเราจะใช้ราชาแห่งการถอนพิษ นะครับอันนี้ใบสวยงามก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าอันนี้คือส่วนที่เหนือใบนะครับอันนี้ส่วนใต้ใบเป็นยังไงอ่าเรามาดูสีสวยท่านผู้ชมสีม่วงสวยนะครับใบอ่อนๆอยู่ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับนะครับเมื่อเราได้ทราบหัวและก็ใบของกลิ้งกลางดงหรือเถ้าหนังหยาบแล้วเนี่ยนะครับพิษของเขาคือถ้าคุณกัดสดๆเนี่ยจะทำให้ฟันโยกฟันคลอนนะครับเหงือกอักเสบด้วยนะครับอันนี้ใบแก่ๆก็มีท่านผู้ชม อ่าก็คงได้นะครับปลูกไว้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าเป็นวิทยาทานในการเรียนรู้เกี่ยวกับพิษแก้พิษเราไปดูนะครับ สมุนไพรที่อยู่ข้างหน้าผมนี่นะครับอาจจะตัดภาพไปเลยท่านผู้ชมว่า เนี่ย นะครับ ผมก็ปลูกไว้ข้างๆเอาละนะครับพืชที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากรางจืดราชาพิษนะครับราชาถอนพิษ ได้อย่างดีเยี่ยมท่านผู้ชมอันนี้ก็คือ นี่แหละตัวนี้แหละครับเมื่อเรากัดสดๆเนี่ยมันจะทำให้ฟันเราโยกฟันเรา คลอน เราก็จะใช้สมุนไพรว่านรางจืดเถานะท่านผู้ชมเอาว่านแก้พิษว่านนะครับ วันนี้เป็นการแก้พิษกันถอนพิษกันนะครับฟันของท่านจะได้ไม่หลุดไม่โยกไม่ไม่คลอนนะครับ อ่าไม่ใช่ว่าอุ้ยเคี้ยวไอ้ไอ้ว่านตัวนี้แล้วนะครับว่านไอ้เท่าหนังหยาบหรือไอ้กิ้งกลางดงแล้วทำให้นะครับ อ่าฟันหมดหลุดไปเลยนะครับเป็นคนแก่ไปโดยปริยายท่านผู้ชม อย่าอวดดีนะครับเพราะว่านั้นพิษเราจะต้องใช้สมุนไพรรางจืด สมุนไพรรางจืดเป็นสมุนไพรในการถอนพิษได้อย่างดีเยี่ยมไม่ว่าคุณจะไปฉีดวัคซีนมาแล้วแต่ท่านผู้ชมวัคซีนจะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับคุณจะเกิดอาการแพ้แพ้วัคซีนนี้เป็นอะไรที่อันตรายมากทำให้เลือดหนืดเพราะฉะนั้นวิธีในการแก้พิษนะครับสำหรับในการแก้พิษต่างๆเอาเรามาแก้พิษเกี่ยวกับ คนที่ไปกัดหัวของสมุนไพรนะครับ หัวสมุนไพรของอ่า เท่าหนังหยาบนะครับเพื่อที่จะไปตีรันฟันแทงนะครับกันวัยรุ่นสมัยนี้เอก่อนๆเนี่ยเขาจะใช้พวก ว่าน กลิ้งกลางดงนะครับในการที่อ่าออกอิทธิฤทธิ์นะครับทำให้หนังเหนียวว่างั้นเถอะนะครับแต่ในการแก้พิษนะครับ อ่าเมื่อคุณกัด กัดหัวของอ่ากลิ้งกลางดงไปแล้วเนี่ยหรือเท่าหนังหยาบไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ฟันยอกฟันโคลนเนี่ยฟันยอกฟันคลอนนะครับเราก็จะใช้รางจืดใบประมาณแค่นี้ท่านผู้ชมใบแก่ๆนิดนึงนะครับ เราจะต้มประมาณสักสิบใบนะครับน้ำก็ประมาณลิตรหนึ่งถึงลิตรครึ่งก็ได้นะครับเราจะกินเช้าเย็นนะครับ ครั้งละประมาณหนึ่งถ้วยหรือหนึ่งแก้วนะครับประมาณหนึ่งแก้วได้นะครับก่อนอาหารท้องว่างๆนี่แหละท่านผู้ชมในการขับพิษ กินเพียงหนึ่งวันถึงสองวันแค่นั้นก็พอนะครับ อันนี้แหละรางจืดนะครับเราก็ใช้ใบที่มันแก่ๆนิดนึงอันนี้ในการโชว์ก็คือใบอ่อนๆอยู่นะครับอันนี้ใบแก่เราก็จะมาดูนี้นะครับ กินตอนเช้าตอนเย็นเท่านั้นนะครับตอนท้องว่างนะครับท้องว่างยี่ก่อนอาหาร ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับก็จะช่วยในการขับพิษ ของกลิ้งกลางดงนะครับฟันโยกฟันคลอนจะได้ไม่ต้องเป็นอีกต่อไปเพราะคุณเข้าใจผิดนะครับเราก็ใช้สมุนไพรในการถอนพิษ ได้อย่างดีเลยล่ะท่านผู้ชม นี่แหละครับ ครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราได้ทราบนะครับในการเรียนรู้พิษถอนพิษนะครับในเมื่อหลายๆคนนะครับเข้าใจผิดคิดว่าจะทำให้กินแล้วเคี้ยวสดๆเนี่ยจะทำให้หนังเหนียวนะครับซึ่งมีอิทธิฤทธิ์ เข้าใจกันผิดแล้วนะครับเพื่อการนำวิธีไปใช้อย่างถูกต้องมากกว่าแต่ถ้าคุณกัดสดๆเนี่ยฟันของท่านน่ะก็จะหลุดเลยนะครับก็จะทำให้ปัญหาก็คือฟันยอกอ่าฟันโยกฟันคลอนไปได้แล้วก็เหงือกก็จะอักเสบนะครับ เราก็จะใช้สมุนไพรใน ว่านรางจืดท่านผู้ชมในการที่จะมา แก้พิษพิษถอนพิษซึ่งรางจืดเป็นสมุนไพรราชาแห่งการถอนพิษ ในเมื่อพืชชนิดนี้มันมีพิษคุณไปใช้ในทางที่ผิด เราก็ใช้ราชาแห่งการถอนพิษคือว่านรางจืดเถาเนี่ยท่านผู้ชมเราจะใช้ใบในการต้มดื่ม นะครับ แค่ดื่มแค่เช้าเย็นสองวันนะครับเปลี่ยนสมุนไพรได้ทุกวันท่านผู้ชมประมาณวันละนะครับสมมติว่าเราต้มตอนเช้าสิบใบตอนเย็นแล้วก็สิบใบนะครับเอาเปลี่ยนสมุนไพรชุดใหม่เลยพออีกวันหนึ่งนะครับเราก็ใช้สมุนไพรว่านรางจืดเถานะครับด้วยการใช้ใบในการต้มดื่มอีกสักวันหนึ่งท่านผู้ชมในการขับพิษถอนพิษซึ่ง รางจืดเป็นราชาแห่งการถอนพิษ ถ้าพืชชนิดใดมีพิษเราก็ต้องใช้รางจืดในการถอนพิษแม้แต่คุณฉีดวัคซีนมาแล้วคุณแพ้คุณก็ใช้สมุนไพรว่านรางจืดราชาแห่งการถอนพิษครับผม ช่างงานดักแหล่นะครับลุงโจสมุนไพรกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับที่ช่องโจฮักนะสารคามด้วยนะท่านผู้ชมอย่าลืมช่องนี้นะครับส่วนช่องป๋าจุ๋ยฮักนะนะครับก็กดติดตามท่านสักหน่อยนะครับท่านผู้ชมเราก็เล่าเรื่องสมุนไพรให้ฟังซึ่งวันนี้ตอนเช้าๆก็จะมีประโยชน์อีกมากมายนะครับถ้าเรามีว่านรางจืดอะไรก็ช่วยได้ท่านผู้ชมถ้าพิษเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะครับแล้วก็พิษเห็ดต่างๆแม้แต่พืชที่มีพิษอย่างเช่น ว่านกลิ้งกลางดงสำหรับเคสวันนี้ในการที่จะใช้รางจืดราชาแห่งการถอนพิษในการแก้พิษชะงัดนักเลยครับ